ท่านผู้ชมครับกฎหมายเรื่องความมั่นคงที่ประเทศจีนกำลังร่างอยู่แล้วก็ผ่านการลงคะแนนเสียงของสภาประชาชนไปแล้วเนี่ยมันมีนัยยะมากมายมหาศาลและมันมีหลายมิติที่เราจะต้องมองและวิเคราะห์กันไม่ต้องไปเอารายละเอียดเอาข้อหลักๆของกฎหมายที่จีนร่างมาแล้วจีนต้องการในหัวข้อต่างๆเนี่ยประมาณสัก4หัวข้อเนื้อหาของกฎหมายฉบับนี้ก็คือข้อที่1การแยกดินแดนออกจากประเทศนั่นคือความคิดที่จะแยกฮ่องกงออกจากประเทศจีน ต้องถือว่าเป็นอาชญากรรมในกฎหมายฉบับนี้ ข้อที่2การล้มล้างอำนาจหรือการปกครองของรัฐบาลกลางนั่นก็คือว่าการล้มล้างอำนาจหรือการปกครองของรัฐบาลประเทศจีนที่อยู่ที่ปักกิ่งที่อยู่ที่จงหนานไห่นะครับ ข้อที่3คือการก่อการร้ายโดยการใช้ความรุนแรงหรือการข่มขู่ขึ้นอยู่กับการตีความการเดินขบวนถ้าเป็นในลักษณะของการประท้วงที่ฮ่องกงแล้วเนี่ยเข้าข่ายเลยเพราะว่าไม่ใช่เป็นการเดินขบวนธรรมดามีการเผาสถานที่มีการทำร้ายคนมีการปล้นสะดมมีการต่อต้านแล้วก็มีการทำอะไรต่ออะไรในซึ่งเข้าข่ายในการก่อการร้ายโดยใช้ความรุนแรงการข่มขู่ ข้อที่4การกระทำใดๆโดยกองกำลังต่างชาติที่เข้ามาแทรกแซงในฮ่องกงตรงนี้น่าสนใจมากผมคิดว่าตรงนี้ผมอยากจะพูดสักนิดหนึ่งนัยยะของข้อนี้หมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยทั้งกลุ่ม CIA กลุ่ม MI5 CIA คือหน่วยสืบราชการลับข่าวกรองของอเมริกา MI5 คือหน่วยสืบราชการลับของอังกฤษหรือหน่วยสืบราชการลับของเยอรมันของยุโรปหรือว่าของไต้หวันหรือว่าองค์กร NGO ทั้งหลายอย่างเช่น NED National Endowment for Democracy ซึ่งเป็นองค์กรที่สภาคองเกรสของอเมริกาให้เงินอุดหนุนสนับสนุนให้องค์กรนี้ไปตั้งสาขาอยู่ทั่วประเทศเพื่อจะส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรืออีกนัยหนึ่งว่าถ้าแกไม่ทำตามนโยบายที่ฉันวางไว้ องค์กรนี้ก็จะดำเนินการใช้อำนาจทางเบาเขาเรียก soft power ติดต่อกับอาจารย์มหาวิทยาลัยบ้างนักนิสิตนักศึกษาบ้างสนับสนุนให้เงินให้ทองซึ่งในขณะนี้เนี่ยอาจารย์บางส่วนนักศึกษาบางส่วนในฮ่องกงเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนจากองค์กร NGO NED ของสหรัฐอเมริกาที่สภาคองเกรสเป็นคนให้เงิน ผมคิดว่าประเทศจีนต้องการจะเล็งตรงนี้เอาไว้มากกว่าผมเชื่อว่าประเทศจีนรู้อยู่แล้วว่าในการประท้วงที่เกิดขึ้นมาในที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะมีโควิด -19 นั้นเนี่ยการแทรกแซงขององค์กรต่างชาตินะซึ่งประเทศจีนใช้คำว่ากองกำลังต่างชาติขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตีความยังไงประเทศจีนถือว่าองค์กร NGO ก็คือกองกำลังต่างชาติที่มาอีกรูปแบบหนึ่งประเทศจีนมองว่าเขายอมให้ไม่ได้ทีนี้ทำไมจีนต้องร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาจีนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าฮ่องกงเนี่ยเป็นศูนย์รวมของพวกหน่วยสืบราชการลับสปายทั้งหลายมาอยู่ในประเทศจีนหมดแต่ในขณะเดียวกันการที่ประเทศจีนทำเช่นนี้ก็จะมีเกิดความเสียหายกับประเทศจีนเช่นกันคือประการแรกเนี่ยนะฮะประเทศจีนเห็นว่า เหตุการณ์แบบประท้วงกันในฮ่องกงนี้มีมากขึ้นมากขึ้นแต่ประเทศจีนทำอะไรไม่ได้ เพราะไม่มีกฎหมายมารองรับถ้าประเทศจีนเคยบอกให้รัฐบาลท้องถิ่นฮ่องกงเนี่ยพยายามออกกฎหมายตามมาตรา 23 ที่ระบุเอาไว้ใน Common Law ว่าน่าจะออกกฎหมายแต่ว่าพยายามออกหลายครั้งแล้วโดนประชาชนประท้วงตลอดเวลาแล้วส่วนหนึ่งของการประท้วงก็แน่นอนที่สุดกองกำลังต่างชาติหรือว่าหน่วยงานของต่างชาติที่ฝังตัวอยู่ในรูปแบบขององค์กรต่างๆรูปแบบของ NGO ก็จะไม่เห็นด้วยและก็จะประชุมกันก็จะให้การสนับสนุนให้มีการสัมมนากันหรือแม้กระทั่งเชิญนายโจชัวหว่องซึ่งเป็นหัวหน้าหนึ่งในหัวหน้าการประท้วงในอดีตนั้นไปที่อเมริกาหรือแม้กระทั่งประเทศไทยเหมือนอย่างที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพยายามที่จะไปคอนเกรสไปอเมริกาเพื่อจะไปขอความเห็นใจคนอเมริกาแล้วในการประท้วงทุกครั้งคนพวกนี้ก็จะชูธงอังกฤษชูธงอเมริกาคล้ายๆว่าฮ่องกงต้องเป็นของฮ่องกงไม่ใช่ของจีนแผ่นดินใหญ่นะอันนี้ตรงที่จีนรับไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เนี่ยเมื่อมีกฎหมายตัวนี้เข้ามารองรับแล้วก็จีนก็สามารถจะใช้อำนาจในการสืบสวนจับกุม หรือว่าปิดหรือว่าไม่ให้องค์กรต่างๆเหล่านี้อยู่ในฮ่องกงอีกต่อไปไล่ออกไปเลยผมจะเล่าประวัติฮ่องกงให้ฟังท่านผู้ชมตรงนี้ไม่ค่อยมีใครพูดเท่าไหร่นักนะฮะแต่นี่คือข้อเท็จจริงฮ่องกงเนี่ยนานมาแล้วฮ่องกงเนี่ยเป็นอาณานิคมของอังกฤษอังกฤษเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าฮ่องกงเนี่ยเป็นศูนย์รวมของสายลับสายลับจากไต้หวันอยู่ที่นี่สายลับจากจีนแผ่นดินใหญ่ก็มาตั้งอยู่ในฮ่องกงสายลับ CIA ก็เข้ามาของอังกฤษเองก็มี MI5 เข้ามาของยุโรปก็มีของประเทศออสเตรเลียก็มีแต่ว่าตราบใดที่สายลับพวกนี้เคลื่อนไหวแล้วไม่ขัดผลประโยชน์ของอังกฤษซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมฮ่องกงอังกฤษจะหลับตาข้างหนึ่งไม่สนใจไม่สนใจท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนานมาแล้วอังกฤษกำลังเจรจากับลีเบียกับมูฮัมหมัดกาดาฟีผู้นำลีเบียซึ่งเสียชีวิตไปแล้วไม่ทราบว่าเรื่องอะไรแต่เรื่องหนึ่งที่จะต้องเจรจากันกาดาฟียื่นเงื่อนไขว่าจะให้กาดาฟีทำตามอังกฤษจะต้องจับผู้นำฝ่ายค้านของลีเบียซึ่งค้านกาดาฟีแล้วหนีออกจากลีเบียแล้วพาครอบครัวมาอยู่ที่ฮ่องกงอังกฤษก็เลยให้ MI5 หน่วยงานสืบราชการลับของอังกฤษเข้ามาที่ฮ่องกงแล้วก็จับครอบครัวของผู้นำฝ่ายค้านคนนี้กลับส่งไปที่ลีเบียไอ้หัวหน้าผู้นำฝ่ายค้านติดคุกอยู่ลีเบียตั้งเกือบ10 ปีจนกระทั่งในที่สุดลีเบียเปลี่ยนแปลงการปกครองไอ้นี่ก็เลยถูกปล่อยออกจากคุกพอปล่อยไปจากคุกมันก็เลยเปิดเผยมาว่ามันถูกเจ้าหน้าที่ MI5 MI5 เป็นคนจับเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นได้ชัดว่าในอดีตถ้าตัดเรื่องของ MI5 กับผู้นำกาดาฟีไปแล้วเนี่ยการที่มี spy อยู่ในฮ่องกงนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องร้ายแรงจีนก็มีปรากฏว่าฮ่องกงกลายเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนข่าวสารใต้โต๊ะกันจีนก็เอาความลับจีนบางส่วนที่สามารถเปิดได้ให้อังกฤษอังกฤษก็เอาความลับของอังกฤษเปิดให้เขาก็จะมีการพบกันในระหว่างสายลับกับสายลับกินข้าวกันและพวกสายลับจะเข้ามาในลักษณะไหนจะเข้ามาในลักษณะเป็นพนักงานบริษัท จะเข้ามาในลักษณะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไอทีจะเข้ามาในลักษณะเป็นคนตัวแทนของบริษัทบริษัทหนึ่งจากเมืองนอกจะไม่อยู่กับสถานทูตสวมหมวกภาคเอกชนที่ตัวเองทำอยู่แต่แน่นอนที่สุดเป็นสายลับตรงนี้ที่ถ้าสมมุติจีนเข้ามาและเอากฎหมายตัวนี้เข้ามาครอบปังพนีพวกสายลับพวกนี้ต้องออกหมดเพราะว่าจีนก็รู้อยู่แล้วว่าใครบ้างใครเป็นใครบ้างตรงนี้จะทำให้ทางตะวันตกเสียเปรียบมากและทางตะวันตกไม่ยอมเพราะฉะนั้นนี่คือการคัดค้านอย่างรุนแรงที่มาจากอเมริกามาจากอังกฤษมาจากออสเตรเลียมาจากหลายประเทศบางประเทศในยุโรปยุโรปยังเงียบอยู่ตอนนี้ถามว่าแล้วทำไมต้องทำแบบนี้ตอนนี้จีนก็ใช้หลักซุนวูก็คือว่ามองว่าในขณะนี้ศัตรูของจีนอ่อนแอมากเพราะเจอโควิดก็ถือโอกาสทำเช่นนี้เลยถามว่าจีนรู้ไหม ว่าผลที่จะตามมาเนี่ยทำให้จีนเสียหายแค่ไหน ผมเชื่อว่าเขารู้ ไม่ใช่เขาไม่รู้เขารู้อยู่แล้ว แต่คำถามว่าทำไมเขาต้องทำท่านผู้ชมยังจำเหตุการณ์เทียนอันเหมินได้ไหมเทียนอันเหมินนี่รู้สึกจะเกิดขึ้นในปี 1989 เทียนอันเหมินเกิดขึ้นเพราะว่าประชาชนผู้เรียกร้องประชาธิปไตยออกมาประท้วงแล้วจีนในยุคนั้นนายกรัฐมนตรีคือนายหลี่เผิงซึ่งเป็นสายเหี่ยวไม่ยอมในขณะซึ่ง ตัวเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ก็คือนายเจ้าจื่อหยางมองบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปทำร้ายนักศึกษาเลยเรามานั่งคุยเขาดีกว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราก็ดูซิว่าเราให้เขาได้แค่ไหนปรากฏว่าเจ้าจื่อหยางก็เลยตกสวรรค์ตกจากเลขาพรรคถูกควบคุมตัวอยู่ในบ้านเป็นเวลา10 ปีไม่ให้ออกจากบ้านเลยเหตุการณ์ในเทียนอันเหมินเนี่ยทำให้จีนเสียชื่อมากภาพพจน์จีนเสียไปท่านผู้ชมรู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนเกือบ10 ปีเกือบ10 ปีเรื่องของเทียนอันเหมินถึงหายวับออกไปแล้วค่อยๆกลับมาสู่เป็นปกติเดิมมันถามว่าเรื่องนี้ถ้าจีนออกกฎหมายนี้ปังปั๊บเนี่ยแล้วได้รับการต่อต้านอเมริกาก็ใช้วิธีการต่อต้านแบบลักษณะทางการค้าที่มาบีบจีนอย่างเช่นคอนเกรสก็จะออกกฎหมายใหม่ปรับสถานภาพฮ่องกงซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษปรับสถานภาพของจีนของฮ่องกงที่เคยได้รับสิทธิพิเศษในการที่เป็น1ประเทศ2ระบบปรับออกหมดเลยตัดทิ้งออกหมดเลยก็คือพูดง่ายว่าอีกหน่อยเนี่ยใครทำธุรกิจในฮ่องกงก็อาจจะต้องโดนเงื่อนไขต่างๆของอเมริกาซึ่งตั้งไว้ในการบีบจีนในเรื่องราวต่างๆแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นจีนก็จะขาดซึ่งสิทธิเสรีภาพที่ยังมีอยู่ทุกวันนี้นะฮะในที่ฮ่องกงนะฮะที่ยังสามารถที่จะออกวิทยุออกโทรทัศน์วิพากษ์วิจารณ์ได้โน่นนี่นั่นอันนี้ก็คือข้อเสียของกฎหมายตัวนี้นะฮะผมก็ถามต่อว่าถ้าอย่างนั้นแล้วจีนทำไปทำไมผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าอาทิตย์ที่แล้วผมพูดถึงเรื่องสงครามเย็นระหว่างจีนกับอเมริกาฮ่องกงก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งของการเพิ่มความเข้มข้นของสงครามเย็น คือพูดง่ายๆว่าทุกอย่างกราฟมันค่อยขึ้นไปทีละอัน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 นะเพราะฉะนั้นแล้วจากนี้ไปเนี่ยฮะท่านผู้ชม จากนี้ไปในขณะนี้อเมริกายังทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ เพราะว่านายทรัมป์กำลังมุ่งมั่นที่จะเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนขณะนี้ แต่ผมเชื่อว่าหลังจากที่ได้ประธานาธิบดีคนใหม่มาหรือคนเก่าเป็นนายทรัมป์แล้ว บทบาทการต่อต้านจีน เพราะเรื่องฮ่องกงนี่จะรุนแรงมากขึ้นอีกมหาศาล ถึงขนาดที่เรียกว่าณเวลานี้ที่เขาทำได้ก็คือว่าเขาพูดเขาตัดสิทธิ์ต่างๆ ที่เขาต้องการที่จะให้ฮ่องกงในอดีตทิ้งไปเลย ตอนนี้คุณไม่มีสิทธิ์นะ เพราะถ้าคุณทำเช่นนี้ฮ่องกงคุณไม่ใช่หนึ่งประเทศสองระบบแล้ว ถามว่าอันนี้ดีไม่ดีกับจีน ไม่ดีในระยะสั้น แต่จีนเขามองระยะยาว เขาไม่ต้องการมานั่งปวดหัว ปวดหัวกับอีก 27 ปีกว่าฮ่องกงจะคืนกลับไปสู่ประเทศเขา เขาไม่ต้องการมานั่งปวดหัวเรื่องนี้ เขาไม่ต้องการมานั่งปวดหัวว่าเดี๋ยวก็ประท้วงกันอีก เพราะว่าการประท้วงที่ไม่รู้จักสิ้นสุดนั้น มันมีคนหนุนหลังอยู่ตลอดเวลา